สวัสดีนะครับผม ได้ของมาใหม่นะครับ นี่นก141อยากจะมาเล่าให้ฟัง <laughs> อันนี้ตอนที่ไปเอามาเจ้าของเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ เพราะว่าไปเอา ออกมาจากโรงจำนำนะครับ นี่นะครับ เป็น ZT นะ155นะครับ ตัวนี้เครื่อง เคยเปิดไหมถามว่าเคยเปิดไหม ฝาสูบไม่เคยเปิดนะครับ แต่ว่าโมเล่เปิดแน่นอนเพราะว่าใส่โม่95มานะครับ นี่รอยเปิดมาแล้วโมเล่ เปิดมา แล้วก็ฝาข้าง เปิดมาแน่นอนมีรอยน็อต ใส่สปริงก็พอดีพอดีนะไม่แข็งมากนะครับนี่นะ สปริงสมคิด <laughs> สปริงกำลังดีนะครับไม่ได้แข็งมาก ปั๊มคายนะครับไล่ข้างมานะครับ ปั๊มคาย ฝาหน้า ขอดูฝาหน้าหน่อย น็อตฝาหน้านะครับ ฝาหน้าไม่ได้เปิดนะครับท่านผู้ชมน็อตฝาหน้าไม่ได้เปิดนะครับ น็อตฝา ตัวนี้ต้องเปิดดูนะผมต้องถอดโมเล่ก่อน ต้องเปิดดูนะมีโมเล่เดิมให้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ ได้เปิดราคานะท่านผู้ชม ยังไม่ได้เปิดราคาเพราะว่าเพิ่งจะได้มาใหม่แล้วก็ ขุบอะไรเนี่ยมีหมดแต่ว่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงมายังไงนะครับสำหรับนกตัวนี้นะครับ จะเล่าให้ฟังก่อนเลยแต่ว่าในใจก็อยากจะปล่อยนั่นแหละ โครงตานก141ตัวนี้ปีผลิต วันที่27เดือน1นะครับปี64นะครับ ตามนั้นนะครับ วันที่27เดือน1ก็เท่ากับว่าปีเดือนนี้เดือน7กรกฎาเนาะปีครึ่งนะครับประมาณปีครึ่ง ปีครึ่งโดยประมาณนะครับ แล้วก็ มีสายทำมาหากินด้วยเนี่ย <laughs> โดนเทแล้วครับโดนขาย ชุดเกาะมีหมดนะชุดเกาะ ZT นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดอันนี้ไว้เดี๋ยวมันจะใส่ชุดเกาะ ZT ไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็โมเล่ ผมจะใส่โมเล่เดิมมานะครับนี่ RT 100จะเก็บไว้ แล้วก็ล้อ ล้ออันนี้ใบ6นะครับ ล้อ นี่แหละล้ออู่ช่างโบนะครับ ดูล้อนี่นะครับใบ6มิล ใบ2หุนตัวนี้ล้อ ต้องคอยดูก่อน <laughs> เพราะว่า เดี๋ยวผมต้องกดเครื่องคิดเลขดูก่อนนะครับว่ามันมีกำไรเยอะกำไรน้อยหรือว่าไม่มีกำไรเลยหรือว่าขาดทุนนะครับเพราะว่าล้ออาจจะต้องแยกไปถ้าไม่อย่างนั้นก็ ใส่ล้อ32ใบ3ใบ3ครึ่งเหมือนเดิมนะครับ ใบ3ครึ่งอันนี้ล้อมันอันนี้เนาะ โอเคนะเดี๋ยวดูตรงไหนอีก หูสลัก เฮ้ย เหมือนของใครวะเนี่ย <laughs> เหมือนของพี่สันเลย หูสลักบูทสลักนะครับท่านผู้ชม สลักสึกแต่ว่าบูทไม่สึกนะท่านผู้ชมนี่นะครับ บูทแทบจะไม่สึกเลยนะแต่ว่าสลักก็ สึกนะครับตามอายุการใช้งาน เพราะว่ารถประมาณปีกว่านะครับ แล้วก็โครงตัวนี้ใช้งานปกตินะครับเคยเคลมมา1ครั้ง ช่างโรงงานมาเคลมให้1ครั้ง ก็เป็น FC ผมนี่แหละผมก็โทรบอก ให้เคลมเลยเพราะว่าตอนนั้นมันรู้สึกว่ามันเฟืองมันจะแตกเพราะมันกึกกึกกึกเขาก็เปลี่ยนทั้งสองฝั่งแล้วก็ยกราวเกียร์ใหม่นะครับ โอเค เฟืองเคลมมา1ครั้งเดี๋ยว จะสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ ท่อ ขอดูก่อนเดี๋ยว ราคายังไม่เปิดนะแต่ว่าจะมาเล่าให้ฟังก่อนว่าเป็นไปมายังไงนะครับถือกล้องหน่อย จับกันเนี่ย นิ้วบางนิ้วบาง ติดแล้วนะครับ เสียงเครื่องก็ ถ่วงไม่ดังนะครับ แต่ว่าเรื่องหอบ เดี๋ยวผมดูก่อน หอบไหมหอบไหม หอบ ไม่หอบหอบไม่หอบ ไม่หอบนะไม่หอบนะครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไร แรงดันขึ้นปกตินะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ล้างนะผมยังไม่ได้เอาเป็ดราดนะมันก็จะมอมแมมหน่อยเพราะว่าเพิ่งจะมาถึง หม้อน้ำ น้ำไม่ได้เติม หม้อน้ำก็ แตกไหมไม่แตกเนาะเดี๋ยวต้องเติมดูนะครับ เดินก็เดินปกตินะครับผมเป็นคนขับลงมานี่แหละ ดับหนวกหูนะครับ ตอนนี้ ไม่สึก หางตัวนี้นะท่านผู้ชมผมมีสีน้ำเงินอยู่นะครับ เผื่อว่าถ้าเกิดว่าตอนที่ผมปล่อยแหมตอนที่ผมปล่อย เผื่อว่าท่านใดอยากได้สีน้ำเงินก็ผมก็เอาให้ได้นะครับ ยกกล่องไปเลยนะยกตัวนี้ไปเลยนะครับ มีสีน้ำเงิน ตัวนี้ก็จะเก็บไว้ เผื่อว่าใครชอบชุดนี้นะครับ แล้วก็ อะไรอีก ไม่มีแล้วแหละก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับท่านผู้ชมก็ เจ้าของเลิกทำนานะครับ บอกว่า ทำนาไปคือรับจ้างไปเหนื่อย บางทีรับจ้างเยอะๆแล้วก็เพื่อนร่วมทีมก็ไม่มานะครับ รับงานไว้อย่างเป็นร้อยไร่เนี่ยแล้วก็คนรับงานก็ต้องเหนื่อยนะครับอันนี้น่าจะเคยมีประสบการณ์กันนะครับ แล้วตอนนี้เจ้าของก็ร้อนเงินไม่มีเงินใช้ แล้วก็เอาไปลงจำนำ แล้วก็ผมก็ ซื้อเขาแล้วก็ไปไถออกมานะครับตามนั้น ก็เห็นใจนะครับชาวนาใครที่ไม่มีตังค์นะครับ เดี๋ยวราคาก็เดี๋ยวจะมาเปิดนะครับเดี๋ยวรอทำ ใส่ชุดเกราะอะไรดีๆก่อนแล้วก็ ลองดีดเครื่องคิดเลขดูนะครับว่ามันมีทุนมีอะไรเหลือไหมนะครับ โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ